แสดงาดเออปอเเตังสกุเงินหอไมาเปไปเอามาเป็นาเปอาปาไปท่โตเยวาอ่ปนมาั่งมาทางอังกฤษแล้วตอนนี้กินแล้วจไปเอไรไ้ไงอยาไี่ไย่เองืราเ่ยหเป็นไปทันงมอสอมือมันจาเป็น

Terima kasih telah menonton!